Ladies and gentlemen, boys and girls, you welcome back to my space, my G's. You know what? I just saw this video and I was so damn glad. I understood that the Thailanders are beginning to limit their entry through the border. You know, I think it's time to take drastic actions for real. Ladies and gentlemen, please just dive with me. Let's go see what this one is talking about.
มวลชนด้วยซ้ำไป
เหมือนมาคุ้มกันฮะคุณผู้ชมบอกเฮ้ยนี่เป็นไงตั้งแถวเรียงไว้เลย แล้วก็ชี้บัญชาการคุณผู้ชมเห็นภาพใช่ไหมฮะไปพร้อมกันเลยเนี่ยและชี้บัญชาการแบบเนี้ยอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้นะแล้วลักษณะของมวลชนผู้ชายบางคน
ค่ะ
ใส่หมวกเหมือนกันเลยใส่ผ้าพันคอเหมือนกันเลยสนิทสนมกันเหมือนกันเลยพวกเดียวกันหรือเปล่าแต่ใส่ชุดชาวบ้านมาสุดท้ายคุณผู้ชมฮะพอเราเอาเข้าจริงคุณฝ้ายคุณจำแนวเมื่อสักครู่นี้ได้ไหมทีมงานเปิดแนวเมื่อสักครู่นี้ที่มันเอาธงชาติมันขึ้นเนี่ยเห็นบอกว่าตอนนั้นเสเบิร์ตมาคุณจำภาพได้ใช่ไหมเสเบิร์ตมาตรงหน้าแนวหนองจานปรากฏว่าฝั่งทหาร
Well, I just want to say something real quick. The way this guy, the way this host over here is aligning this information, it's like he's motivated, bro. It's like he's really touched. I can feel him through my screen right now. I love the way he's doing it. He has energy.
เห็นเสเบิร์ตมาฮะคุณผู้ชมทหารของกัมพูชาที่อยู่ตรงหน้าแนวถอยฮะพอถอยแล้วสิ่งที่มวลชนเขาเรียกว่าโจรก็ได้นะแล้วจะมาเคลมแผ่นดินนั้นนอกจากวัฒนธรรมมวยไทยเนี่ยที่เสเบิร์ตบอกแผ่นดินมันก็จะเคลมเหมือนกันนะฮะพอบอกว่าเห็นกลุ่มของเสเบิร์ตมาคุณผู้ชมภาพที่เห็นคืออะไรรู้ไหมวิ่งกันลันเลระนาดไปหมดเลย
ปกติแล้วเนี่ยนะทหารเนี่ยจะต้องปกป้องคุ้มครองประชาชนทหารก็คือทหารของประชาชนปรากฏว่าคุณผู้ชมดูค่ะทหารไปก่อนเลยและมวลชนไปถึงยังงงเลยเอาวิ่งทำอะไรกันนะ
เอาวิ่งทำไมอ่ะ
เปิดเต็มๆเนี่ยเปิดเต็มๆประชาชนยังไม่รู้เรื่องเลยแล้ววิ่งตามเขาไปมือยังถือธงชาติอยู่เลยค่ะ
យូរៗទៅបិទតែប្រជាពលរដ្ឋនេះឯងសោះកន្លែងតែបិទប្រជាជននៅ ខាងក្រៅ បើកឲ្យ ប្រជាជន ចូលមក
Wait, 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 wait. What's going on? I still can't get it. Like, it is going too fast for me, bro. Is it that these soldiers are not capable of, you know, controlling the border or what? Or they just get it out of hands? I still can't get the picture. Someone just please explain to me what's going on right now. Like, I'm trying to follow up.
เอาวิ่งทำไมอ่ะ
เปิดเต็มๆเนี่ยเปิดเต็มๆประชาชนยังไม่รู้เรื่องเลยแล้ววิ่งตามเขาไปมือยังถือธงชาติอยู่เลยค่ะ
យូរៗទៅបិទតែប្រជាពលរដ្ឋនេះឯងសោះកន្លែងតែបិទប្រជាជននៅខាងក្រៅបើកឲ្យប្រជាជនចូលមកអត់ទេកន្លែងតែបិទប្រជាជនឆ្ងល់ដែរបើកឲ្យប្រជាជននៅក្នុងរាប់ពាន់នាក់តែបិទខត់ខត់ក៏ទៅឆ្ងល់ដែរយូរៗទៅបិទតែប្រជាពលរដ្ឋនេះឯងសោះហើយឲ្យប្រជាពលរដ្ឋចូលមកតែបិទទៅអី។
សកម្មភាពបងប្អូនយើងកំពុងតែឥឡូវអនុព័ន្ធចេញទៅបាត់ហើយចេញទៅបាត់ឥឡូវថៃក៏សម្រុកចូលមកដែរនេះគឺជាសកម្មភាពបងប្អូនយើងបាទនេះជ្រងច្រាងហើយបងប្អូនដបងម្នាក់មួយម្នាក់មួយទៅហើយដើម្បីការពារទឹកដីរបស់យើង
คุณต้องใช้คำว่าคุณ
Why is everyone holding a stick? Are they about to engage in some kind of a fight or what? Or are they helping out with the Thailandese soldiers just to confront the border problem or something like that? I still can get the picture though.
พูดดีๆ
พูดดีๆพูดดีๆต้องพูดดีๆพูดเพราะๆนะมีคนห้ามอยู่บอกว่าอย่าอารมณ์ร้อนมากอย่าอารมณ์แรงมากอย่าด่าเขามากก็จะพยายามนี่กัดลิ้นตัวเองไปหลายรอบแล้วนะฮะคุณผู้ชมคุณบอกว่าคุณเอาไม้มาปกป้องตัวเองจากฝั่งทหารไทย
พูดกับเขาพูดกับเขาดีๆ ค่ะ
ภาพที่เห็นนะคุณกำลังเอาไม้มาลื้อรั้วลวดหนามหีบเพลงและ
Okay, maybe this might be the Cambodian civilians trying to force their way through the border. I think so. That's why they're holding this kind of woods just to tear down the border and get their way through it. So that's what they're doing right now. Wow. Wow. Okay.
วิ่งหางจุกตูดกันเนี่ยเพราะอะไรเพราะเสเบิร์ตเดินมาฝ่ายเสพลเอกเราเดินมาตรวจการพอเดินมากันเป็นแบบขบวนนะฮะคุณผู้ชม
ทหารไปก่อนเลย
ทหารวิ่งแนบไปก่อนเลยพอทหารวิ่งแนบเสร็จปุ๊บอ้าวประชาชนวิ่งตามไอ้คนไลฟ์สดก็ไลฟ์ไปสิกำลังปิดกั้นประชาชนเหรอทำไมไม่ให้ประชาชนเข้าพื้นที่ปิดกั้นทำไมเรามีแค่ไม้ถามทหารคุณดูสิแล้วแบบนี้ฮะคุณผู้ชมเสเบิร์ตเลยบอกไงผู้นำเขาไม่ได้โง่แต่เป็นคนขี้โกงเจ๊เอ๋บอกไงฮะเขาสอนให้คนประเทศเขาเป็นแบบนี้ไม่ค่อยเรียนไม่ค่อยรู้พอไม่ค่อยเรียนไม่ค่อยรู้มันก็จะไม่ทราบข้อเท็จจริงว่าข้อเท็จจริงมันคืออะไร
คือไม่รู้มันเป็นนิสัยหรือเปล่า
That's it.
นะคะถ้าไปดูประวัติศาสตร์ของกัมพูชาเนาะคือเมื่อวานดูคลุกวงในอาจารย์ทรงฤทธิ์พลทองมาเล่าให้ฟังนิสัยเขาเป็นแบบนี้ตั้งแต่ผู้นำเดิมทีเนี่ยเวลาพวกคุณเซนจะลงเลือกตั้งใช่ไหมก็อยากจะได้คะแนนนิยมปุ๊บเรื่องเขาพระวิหารอยู่ดีๆก็สร้างเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็ยืมมือของมหาอำนาจให้ได้เขาพระวิหารมาแล้วก็รู้สึกว่าเอ้าชาตินิยมไงคนเขมรก็เลยเลือกฮุนเซนมาเป็นผู้นำอีกทีหนึ่งแล้วเนี่ยสิ่งนี้มันก็ส่งต่อมาเรื่อยๆรู้สึกว่าเอ้าปราสาทเพื่อนเอามาเป็นของตัวเองได้นี่ชาวบ้านบ้านเพื่อนก็มาเป็นของตัวเองได้ชาวบ้านก็ทำได้เหมือนกันลองไปทำดูสิส่งต่อกันมาแบบนี้แนวคิดแบบนี้หรือเปล่า
That's it.
ไม่ต้องหรือเปล่าฮะใช่ฮะเพราะถ้าไปดูประวัติศาสตร์คุณผู้ชมฮะมันจะมีคำพูดคำหนึ่งคือคาบอุบัติซ้ำคือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแบบซ้ำๆเคยเกิดมาแล้วก็เกิดซ้ำๆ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 
แล้วเนี่ยจะทำอีกนึกออกใช่ไหมปราสาทสองอันช่องบกจะทำอีกเหมือนเดิมเอาเรื่องเดิมๆเนี่ยมาเล่นเพลย์ซ้ำอยู่แบบนี้แล้วตอนนี้ใช้ชาวบ้านด้วยยึดพื้นที่ที่
จะทำอีก
เป็นพื้น
Wait, this, sorry, just to cut. This over here might be the Cambodians Waiting to take down the wall, the protective fence that was created with barbed wires, so that they can just get through and maybe go to Thailand or something like that. Wow, man, this is affecting a lot. It's affecting a lot of people though. You know, there might have been some kind of people here that are cool, that are just minding the business, but they're stuck in this because they've been affected too. That's somehow crazy though.
ที่ชุมชนด้วยปราสาทก็จะเอาพื้นที่แนวตามแนวชายแดนจะเอาให้หมด อยู่กันแบบนี้เหรอคะคุยความจริงกันไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยจริงๆแล้วน่ะโอ้ยเอาล่ะวันนี้บรรยากาศที่เกิดขึ้นคือกำลังจะบอกว่าที่เห็นเนี่ยนะตัวแทนรัฐบาลมาด้วยนะจ๊ะ
อ๋อเหรอ
ไม่ได้มีแค่ชาวบ้านนะคะ 5:30 รองนายกรัฐมนตรีมาอธิบดีปปส.เห็นบอกว่าเดินทางลงพื้นที่มาคือไม่แน่ใจจะมาสำรวจตรวจการอะไรอะค่ะมาตรงนี้แหละมาตรงมวลชนแบบนี้
ผมฝั่งบ้านเขานะ
ฝั่งบ้านเขา
ฝั่งบ้านเขานะ
คนนี้คนนี้แล้วก็มาคุยกับชาวบ้านเอาพระมาด้วยมาสวดให้
อุ้ยมาอีกแล้ว สวดอะไรอ่ะ สวดหรือสวดอะไรสวดพาหุงอีกไหมพาหุงกันระเบิดเขาตอนเขาสวดพาหุงนะพาหุงกันระเบิด
ให้พรให้พร ใช่ใช่เอาพระมาด้วย ไม่แต่ว่าของเขาเนี่ยพระชอบเคลื่อนไหวคุณเห็นใช่ไหมพระไปที่ปราสาทพระไปเดินขบวนเชียร์โดนัลด์ทรัมป์พระทำทุกอย่างตอนนี้นี่พระมาด้วย
พระมาฮะไม่ช่วยนะจ๊ะไม่ช่วยเพราะสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมฮะหรือยังไงมันจบการคุยกัน RBC ไปแล้วเรียบร้อยแล้วระหว่างแม่ทัพกับแม่ทัพ
ค่ะ
ของภาคที่1พื้นที่สระแก้วมาเลยป่วนได้ หรือยังไงหรือไม่กล้ากับฝั่งของภาคที่2 4จังหวัดที่บิ๊กกุ้งดูเพราะอันนั้นคือบอกปิดปราสาทยิงเป็นยิง ความจริงเรื่องชายแดนบิ๊กกุ้งเล่าไปแล้วเมื่อวาน บอกว่าถ้ายิงก็คือยิงเลยปะทะก็คือปะทะเลยตรงเนี้ยจะเอาอีกใช่ไหมหรือยังไง
ไม่รู้ เขาส่งสัญญาณหรือเปล่านะภาคสองนะถ้าเกิดมีใครมาลุกล้ำมารุกรานอีกทีนึงนะพร้อมยิงเพื่อปกป้องอธิปไตยสะท้อนมาถึงพื้นที่ตรงนี้ไหมจริงๆแล้วภาคหนึ่งเขาบอกอ๋อไม่มีอะไรไม่อยากใช้ความรุนแรงสงสารชาวบ้านวันนี้รองนายกลงเองแต่ก็ไม่ได้ห้ามอะไรนะคะก็เหมือนกันลงมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นช่วงเย็นเนี่ยบอกต้มข้าวต้มแจกกันเอาหม้อมาด้วยตรงนี้
ไหนเดี๋ยวขอดูข้าวต้มบ้านเราเนี่ยถ้าเป็นข้าวต้มเครื่องฮะข้าวต้มหมูข้าวต้มทะเล
ทำไม
กุ้งปลาหมึก
Really?
มีไหมไม่บูลลี่นะเรื่องอาหารการกิน
ไหนดูหม้อต้มนู่นไงวางตรงพื้นตรงนู้น
อย่างที่ผมบอก
ว่า
เขามาเขาต้องการข้าวเขาต้องการน้ำ คุณผู้ชมฮะผมไม่ได้พูดเองนะแล้วไม่ต้องมาดราม่ากับผมนะฮะผมไม่ได้พูดเองนะคนที่อยู่จากฝั่งไทยเนี่ยแล้วโดนเชื่อลมปากคุณเซนบอกกลับไปจะมีงานทำกลับหนีกลับมาอีกแล้วบอกว่าอยู่นั่นอดตายฮะ
นี่ยังไม่ได้เล่าจริงๆสระแก้วทุกวันนี้จับได้ทุกวัน นะคะทุกวันแอบกลับเข้ามาทุกวันนะ
Damn, we're even giving them rice.
ดูฮะนี่ไหนดูข้าวต้มหม้อใหญ่เขาหน่อยคุณผู้ชมฮะข้าวต้มรอบดึกถ้าเป็นเราเนี่ยแจกเลยนะแจกกันแบบอิ่มหมีพี่มันเลยอะลองดูฮะ
They're rushing it, bro. You seen, man, they're starving. They're starving, man. Damn. Man, I feel for them though, for real. I feel for them.
ข้าวต้มข้าวต้มแจกกันก็ดีมีกลุ่มของหน่วยเสบียงมาด้วย
อ๋อนี่ข้าวต้ม
Man, wow. Ladies and gentlemen, I don't even know what to say about this one because, bro, every day I'm getting shocked by what I see daily. Like, bro, it's becoming too much for real. <sighs> Well, ladies and gentlemen, thanks to you all for watching. It's your boy, ISIBOY. Please keep safe, my G's. Don't play. Maybe I'll catch you on my next episode. Peace out, my boys and girls. Peace out.